สวัสดีครับพี่น้องพ้องปายสุผู้สุคน มาพ้อกับผมคนเก่าคนเดิมครูแบงค์คนไทยหัวใจลูกทุ่งครับ มื้อนี้สิพาทุกคนนะครับเนาะมากิน ก้อยต่อครับพี่น้องก้อยต่อผู้คนว่าเอ๊ะเป็นจั่งใดเนาะก้อยต่อนะครับเนาะอ่าก็ต่อบ้านเฮานี่แหละครับเนาะก้อยต่อนะครับตอนนี้ก็กินกับอัน แคบหมูนะครับทอดกรอบๆนะครับเนาะ อ่าแล้วกับแกล้มมีบักถั่วนะครับมีบักถั่วแล้วก็มีถั่วฝักยาวนะครับถั่วพูมันบ่เอิ้นเนาะถ้าเอิ้นบ่ผิดนะครับเอิ้นถั่วพูมันบ่ครับ <laughs> แล้วก็บักแตงกวานะครับบักแตงกวา ครับผมเออ บักพริกเพื่ออยากกินลูกโดดนะครับเนาะบักพริกหอม นี่กับแคบหมูกรอบๆครับ กับ ขาดบ่ได้เลยคือข้าวเหนียวร้อนๆครับผม เหนียวร้อนๆเนาะพี่น้อง อ่าเหนียวร้อนๆนะครับ อ่ะ มากินนำกันครับพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันครับ เนาะ อ่าเด้อต่อเด้อพี่น้องมาเบิ่งนำกันเด้อครับต่อเด้อ คำใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บ มันละมุนลิ้น โอ้ยนัวคัก มันหวานนัวไหมครับพี่น้อง หวานนัวละมุนลิ้นคือหยังนี่อืมผู้ใดเคยกินก็สิพอได้รู้รสชาติแหน่แต่ว่าบางคนบ่เคยกินนะครับเนาะ มันสิออก คือหยังน้อวะแต่ว่ามันมันนัวไหมครับพี่น้องมันนัวไหมไข่มันนะไข่ต่อจั่งซี้แหมโอ้ อืม อืม แคบหมู อืม อืม โอ้แซ่บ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  มาเด้อทางบ้านนะครับ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนมากินนำกันครับ แซ่บคักอีหลีคำใหญ่ๆเลย อืม ก็พูดกัน อืม หวาน อืม อืมเนี่ย ทำยังไงเลย อืม <laughs> ไม่สิเฮีย หากินยากพี่น้องต่อเนาะ อันนี้ก็ต้อง ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับเนาะจาก อำนาจเจริญนะครับเนาะอันนี้ได้ F มาจาก เอฟ ซี ที่อำนาจเจริญนะครับ อ่าน้องสมคิดนะครับเนาะ กับทาง เจน้อยร้อยเอ็ด นะครับเนาะเออทีมงานคุณภาพ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับ อืม โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ บ่ได้กินโดนโอ้เคยกินแต่น้อยๆพุ่นนะพี่น้องเพิ่งมากินโอ้แต่กินเคยกินแต่ตอนน้อยๆอะ อืม อืม เจ๊ลูกโดดด้วยแบบ อืม อืม เข้ากันคักอืม ต่อยมันมา เออ ลูกโดด ใส่ได้แล้วครับลูกโดดเพชรใส่ได้แล้ว อืมโอ้เผ็ดเผ็ดเผ็ด <laughs> อืม ให้มัน เผ็ดจี๊ดจ๊าด แต่กินเหมือนเดิม